ว้า
สวัสดีค่ะ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่ามื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องมาสอนจ้า สอนแมงตับเต่าคือเก่าจ้า ในวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์หกหกจ้า
ครับผมสวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เบิร์ดสุขูสุคนครับผม พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาสอนเด้อครับ พายกระตาพายสวิงอาญะอาญะอาญะขวมปลาขวมดอนมาอีกแล้วครับผมมาหน้าค่ำครับมาสอนหมองเก่าเนาะน้องเพ่นเนาะ
แม่นจ้า
ไปลุ่นไปชมน้ำกันครับสิมานบอ
ไปจ้า
ไปครับ เริ่มเลยเนาะน้องเพ่นเนาะ
จ้า
เอาเลยครับ มันนี้ล้มแข้งขาล้มขาสอดครับผมมาคำๆครับผม ยังก็เว้นกับยากภารกิจการงานแน่นอนน้องเพ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ลีลาเพิ่นครับผม สิได้เหยียบแอวให้แล้วมือแรงนี่
อยู่อยู่อ้าย งานนี้เฮาบ่ทันได้ลงจักเทื่อเนาะ
ครับผม
มันจะขี้ตม
ดูขี้ดินขี้ดินลายแต่น้องเพ่น เอาเก็บเลยครับ
มาตามมา เอาอยู่บ่กระปูน
เอาเลยไม่งอนน้ำ นี่เขาเอิ้นอิหยังก่อน
ไม่งอนน่ะ
บ่ อุ้ย
อืม
กระปูหน่อยก็มีเนาะ เบิ่งใกล้ๆครับผมอู้ตัวงามแฮง
เอาเลยเนาะ
แต่ยามมื้อแลงมันสิขึ้นมาสูงครับผม โอ้ยบ่ล้างออกแน่น้องเพ่นก็ได้ ครับผมวันแรกครับ ได้ เกือบสิบอยู่เนาะน้องเพ่นเนาะ ลุ้นกันวันนะครับ ลีลาเพิ่นครับ
อุ้ยอ้ายคืออยู่นี่มันลอยอยู่ในสวิงอยู่นี่
ไปล่ะ แม่นี่ลีสม
แม่นแล้ว
ไปเลี้ยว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 น้องเลี้ยว คันบ่บอกให้เลี้ยวมันสิตามกันแท้เพิ่นเด้นี่ กันแท้เพิ่นสิขาดเนาะ
เหนื่อยละ
ถือบ่ล่ะ เอ้ากระปูนี่ก็มีแน่อยู่เดือน
แม่งละงำใหญ่ก็มีเนาะ
ครับผม
นี่ งาม
โอ้แม่งละงามคือตัวงามเลยน้องเพ่น
เอาเลยแล้ว
โอ้ก็เอาแล้วเนาะ <coughs> โอ้ขอโทษขออภัยเด้อครับเป็นหวัดเป็นไอครับผม
อุ้ย เบิ่งให้อ้าย
ดูกระปูหน่อยเอาน้ำแน่น้องเพ่น
โอ้โอ้
โอ้ใส่งามเนาะมื้อนี้เพิ่นลงมาใหม่หลายบ่น้องเพ่นช่วง
แม่นเลยจ้ะ แม่งละงำก็ตัวงามๆเนาะ
เมื่อบ่ได้มา แต่ว่างานนี้บ่ทันบ่ทันเคยสอนเนาะ
แม่น
เพราะว่าเทิงๆมันถือก็เลยสอนแต่เทิงๆครับผม
น้ำเพิ่นก็บกแห้งเนาะ
ครับเทิงๆน้ำบกแล้วครับ เอาแม่ละงามน้ำแม่อีแม่
แกงจะแม่งตับเต่าเนาะ
ครับผม เนาะลุ้นกันว่านาครับ
เอายาวๆเลย
ผู้งานนี่คือแล้วครับ น้ำลายบ่น้องเพ่นเพิ่นลงมาอยู่เนาะ
อยู่
ได้ล่ะ คืออยู่บ่
นี่เดี๋ยวหาหกตัวอยู่แล้วนี่ อุ้ยแมงละงามหน่อยเนาะ
โอ้แม่ละงามครับผม แกงแสบอยู่ได้นี่
เอาไปแกงด้วยกันเนาะ
อืมแกงใส่แมงตับเต่าก็ได้ เบิ่งไกลๆครับ
ใจใหญ่ๆเนาะมื้อนี้เนาะ
ใจงามๆครับผม โอ้ย
ถือไว้ตัวอยู่ตัวนี้
เบิดแล้วบ่น้องเพ่น
เบิดเลยจ้ะ คุณดูน้ำจืดๆอ้าย
หึ
คุณดูน้ำจืดๆ
เดี๋ยวกันเด้อข้าวหนึ่ง
ตรงที่นี่ในสวิงเฮานี่
โอ้ยังไงวะยังไงวะมันสิออก ครับผมลีลาของเพิ่นครับ โอ้เพิ่นลงมาอยู่น้ำลึกเนาะ โอ้ถือกี่ตัวไป
โอ้ยแมงละงามใหญ่คือเก่าเนาะ
โอ้งานนี้มีแมงละงามนั่นเด้น้องเพ่นตัวหนึ่งเออนะ
นี่เนาะ
โอ้ตัวงามแฮงเนาะ
จังสีของสิได้ไว้เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
กระปู
รู้นั่นแมงละงามตัวหนึ่ง
อืมตัวใหญ่ฮะ
ผู้ลางคนเพิ่นว่าปนเพิ่นว่า
ปนหยังอุ้ยนี่
ปนปนแมงละงำนะล่ะปนดิบเลยได้ แบบตำปนกุ้งนะน้องเพ่น
หานกินอยู่บ่
โอ้โหแล้วเพิ่นกินอยู่ เห็นเพิ่นกินอยู่เอ้า ลุ้นกันรอบหน้าครับ ถือบ่น้องเพ่นว่านนี่
ถืออยู่จ้า
ไปล่ะ โอ้ มีอยู่เนาะ
แม่ หลายอยู่เนาะ
ครับผม ถือบ่แม่นงามวัน
ถืออยู่ดอกคืออุ้ยนี่
บ่ อู้ตัวงามเนาะ
ปวดแอวเลย
เด้อมื้อแลงอาจสิเหยียบให้
<laughs> คำเพิ่นอยู่ตื่นเนาะ
ครับผม
อืม จังไดก็พอเมื่อแล้วนี่ หมดแล้ว
ลุ้นกันวันนะ
คักแห้ง
คักแข่งเพิ่นว่าครับ
หืม
คืออยู่น้องเพ่น
หืม
โอ้เนาะ
มามา
เก็บนี้เลยบ่
นี่ละ
เอ้า
อู้เดี๋ยวหลายแล้วเนาะ
สอนหลายวันแล้วเนาะ
แม่
กำลังถือเนาะน้องเพ่น
รอบนี้ถือหลายอยู่เนาะ
ครับผม สั้นๆไว้นำแน่มันสิออก โอ้ลอยให้เห็นแน่นอนน้องเพ่นครับเพิ่นถือ
แม่ มันอยู่รอคันแถเนาะ
ครับผม
นะ
มันฮ้อนหน่อยนี่เด้อนี่เอานี้ก็ได้ มัน เอาเก็บเก็บเก็บ อืม
หืมนี่ละงามใหญ่
เหมือนกันวันนะครับ อู้ลมเนาะน้องเพ่น
แม่
ถือบ่เนาะโอ้ปลาบ่แล่นเนาะหั่น โอ้น้ำเบิดบ่น้องเพ่น อู้โลมแห้งเนาะงานนี้เนาะ หากสิมีอยู่ดอกคันโลมเนี่ยนี่ เป็นจังได เดี๋ยวก่อนครับ อู้นอนน้องเพ็ญ ลีลาเพิ่นครับผม แขนหอนๆตีนก็เหยียบครับ เอาให้สุดงานเลยเด้อน้องเพ็ญมาทามถือกหลาย เหงาแต่เมียเนาะผมก็ได้ เป็นจังไดน้องเพ็ญ
ถืออยู่
โอ้ได้หลายตัวอยู่เดือน
แม่ละงำไงก็มี
ไสล่ะ แมงดาบ่ถือบ่น้องเพ็ญ โอ้ เอ้า ผมตัวนึงน้องเพ็ญออกไปเลยพุ่น
แกงหลายเหนียวบ่
มันไกลเนาะ
<laughs>
แกงหลาย
หืมงามงามใหญ่ ถือหลายอยู่ตัวนี่
เห็นกันรอบหน้าครับ แต่ว่าเพิ่นนี่สิมักอยู่เลาะกันแท้ครับผม กับหญ้าแพงหมูเพิ่นสิมักอยู่แห้งครับ กับแมงตับเต่านี่ หญ้าแนวนี้แหละครับผม เพราะว่ากลางเว้นมาเพิ่นอาศัยได้มันเย็นเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่น
คือบ่ล่ะน้องเพ็ญ
คืออยู่ ตายออกไปเลย
เนาะเก็บเลยครับ นี่กระตา ถ่ายไปนำ
แม่ละงำนี่ถือถูกหลอดนะ
มัน เหลื่อมเลยเด้น้องเพ็ญ โอ้ยประกาศก็มีเนาะ
เต้นออกก็มี
อิหยังอะเต้นออก
แม่ง
โอ้เสียดายดิบาด เก็บไว้เก็บไว้
โอ้ตัวน้อยมันก็ลายอยู่ตัวนี้
โอ้ก็มีหมดแล้วเนาะ
ว้ายมาเต้นดีจ้ะ อืม เอาหยาๆถือดีเนาะ
ครับผม
อืม
หน้างานใหม่ครับผม ข้างๆกันล่ะครับ แต่ว่าคันสอนคู่มือก็บ่ถือปานใดครับผมเพราะว่า เพิ่นก็บ่ค่อยลงมาครับ สองมื้อสามมื้อสอนเทื่อหนึ่งหม้องเก่า อายาวๆโลดน้องเพ็ญ มันสิบ่ถูกเด้ บ่แดดดอกครับมื้อนี้ค่ำน่ะ จักสิลงทันจักบ่ดอกมื้อนี้
ข้าวเสียเลย
<laughs> สอนจนเกือบเสียครับผม ถือว่าละอีแม่
ถือว่าไร
ฮะเก็บ โอ้ยแล่นออกเบิดเลย ลิบๆเลย ไว้คักเนาะเพิ่นนี่เนาะ ว้าว่าละซ้ำนี่ก็ม่วนอยู่เด้ เบิดแล้วบ่อีแม่
เป็นแล้วจ้า
ลุ้นกันรอบหน้าครับ รองานนี้เบิ่งแล้วน้องเพ็ญคือบ่ สอนหลายๆบาทเบิ่ง งานน้อยๆ งานจั่งซี้ได้สอนง่าย น้ำมันบ่หลายมันโฮม
เอาอีกเนาะ
เอาอีกโลด คือแบบใดเนาะ คือนี่เนาะโอ้ย เดี๋ยวก่อนเด้อ
ออกแล้วอ้ายอ้ายเก็บเก็บ
โอ้เต้นหาดองหาดองงาน
หัว มาโดดเลย
นั่นน่ะอยู่หิมหิมสวิง สิออกเลย นี่หิมสวิงเบื้องนี่น้องเพ่น เออ โอ้สวิง เอฟ ซี เอาให้นี่ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆครับผม
มันเนาะไอ้เนาะ
มัน <laughs> ฮะลุ้นกันรอบหน้าครับ ก็ได้มาหลายเติบแล้วเนาะน้องเพ่นเนาะ
จ้า
อืม ให้เป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนในเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนครับผม ค่ำแล้วครับ ใกล้สิได้หาเหลี่ยมหาลายเมื่อแล้วเนาะน้องเพ่น เอาอีกทีละน้องเพ่น ส่วนอีกทีละ ใช่ล่ะ ฮะ ใช่ล่ะ โอ้งานนี่ตัวบ่ใหญ่เนาะ
อืมเกิดงานถืองานบ่ถือละ คำแล้ววะ
ทำเอาอีกเบื้องจังหวาน ไป งานนี้เป็นตะถืออยู่นี่มันน้ำบ่หลาย ถืออยู่บ่น้องเพ่น ได้ล่ะ
ถือ
อุ้ยถือแต่ขี้เหงื่อตัวรอบนี้
เบิดแล้วบ่
อือ
งานนี้บ่ถือเนาะ
ครับผม
เมื่อได้บ่อันนี้
ให้เราดูกันจักรวาล โอ้บ่ถือบ่ถือพะโล้ดอกงาน รอบนี้บ่ผ่านครับผม เอาลงมา วันนี้ถือไง ใส่ของงานนั่นเนาะ เก็บเลยครับ
เห็นบ่
ผู้นี้ตัวหนึ่งน้องเพื่อน รุดเขาหันละเออ ไหวให้เพิ่น คำแล้วครับผมถ้าลายบินเลย
นั่นน่ะ
เด้ยังอยู่ตัวนึง โอ้
บ่ทัน
ขุบคือเสียดิ เอ้า ก่อนจะเมื่อก็ล่างแม่ไปเป่าก่อนครับโอ้ยมันสิเหี่ยวหมดแล้ว ได้เท่านี้มันน้องเพื่อนมื้อนี้
จ้าโอ้ย
พ่อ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 มันสิออก ออกเบิดหลายเฮ็ดเนี่ยนั่น นั่นนั่นตัวหนึ่งออกแล้วนะเห็นบ่นั่น อ๋อวางลง ครับผม อุ้ย แต่ลายอยู่เนาะ
จ้า
โอ้มันนี้ก็ได้ลายเติมเนาะ
จ้ามีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม บินกับบินเนาะ
จ้า จ้าสรุปยอดเท่ามื้อนี้จ้า
ครับผม
เดี๋ยวลาอยู่นะอายเนาะ
ครับผม เอฟ ซี เพิ่นอยากได้อยู่จักสิจำเพิ่นได้จักบ่ดอกในอันเพิ่นเหม็นมา
แม่นจ้ะ
เอ้า
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่านี่ด้วยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
ครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ขอบพระคุณหลายๆครับที่รับชมคลิปมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืนคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองครับผม ให้ห่างมีดีได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิอำลาพาจากแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ